เอาละค่ะ ตอนนี้เราเหมือนวาร์ปมาอยู่กันที่ใจกลางทุ่งอรุณรุ่งเลยนะคะ ตรงจุดที่หวังอุ่ยมาถึงตามพิกัดเป๊ะ
ครับ บรรยากาศนี่คือมีต้นไม้ใหญ่ตั้งเด่นอยู่กลางทุ่งเลย แล้วก็ใต้ต้นไม้นั่นแหละที่เราเห็น
ๆ เห็นฝูงหมาป่าขาวใช่ไหมคะ เยอะทีเดียวกำลังนอนพักผ่อนอยู่ ดูแล้วประมาณ สิบสอง ตัวได้
ใช่ครับ สิบสอง ตัว แต่พอซูมดูดีๆนะ เอ่อ มันไม่ใช่หมาป่าธรรมดาธรรมดาเลย คือ แปด ตัวรอบนอกน่ะเป็นหมาป่าเงินนักรบ เลเวล สิบสอง เอช พี พันหนึ่ง เอ็ม พี ร้อยหนึ่ง ก็ถือว่าพอตัว
แต่ที่น่าห่วงกว่าคือข้างในใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อีก สี่ ตัวที่อยู่ใกล้ต้นไม้ อันนั้นเป็นหมาป่าเงินองครักษ์เลเวล สิบห้า และเป็นระดับ elite ด้วยนะ เอช พี นี่ สองพัน เลย
โห สองพัน เยอะมากนะคะสำหรับเลเวลแถวๆนั้น
เยอะมากจริง ๆ ครับ เรียกว่าตึงมือสุด ๆสำหรับผู้เล่นทั่วไป
อืม แต่พอพูดถึง เอช พี เยอะๆ แบบเนี้ยก็นึกถึงคำที่พ่อหวังหวี่เคยสอนไว้นะคะที่ว่าพลังทำลายล้างไม่เท่ากับพลังต่อสู้
อ๋อ ครับครับจำได้จำได้
แล้วก็ในโลกแห่งศิลปะการต่อสู้ มีเพียงความเร็วเท่านั้นที่ไร้เทียมทาน บางที เอช พี เยอะอาจจะไม่มีความหมายก็ได้ ถ้าเจอคนที่เร็วจริง
นั่นสิครับ น่าคิดมาก แล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ไม่ไกลกันมาก มีคนแอบดูอยู่ด้วยนะ
ๆ ใครคะ
อูจีกับเป่าซานครับ เขาก็คงมาทำ quest แถวนี้เหมือนกัน แล้วก็บังเอิญมาเจอหวังหวีพอดี ทั้งคู่ก็ดูแปลกใจนะที่เห็นหวังหวีอยู่ตรงนี้คนเดียว
แล้วคงสงสัยว่าจะจัดการหมาป่าโหดๆฝูงนี้ยังไงใช่ไหมคะ
แน่นอน โดยเฉพาะเป่าซานนี่ เออเขาเป็นผู้เล่นสายโหมดบังคับเองเหมือนกันไงครับ คือคนที่บังคับตัวละครเองหมดไม่ใช้ระบบช่วยเล่น เขายังแบบดูแล้วยังคิดเลยว่าถ้าเป็นตัวเองเจอแบบนี้จะทำยังไง คงหนักน่าดู
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือ หวังอวีทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แทนที่จะแบบค่อยๆดึง ค่อยๆล่อออกมาทีละตัวตามตำราแป๊ะ
เขาเดินดุ่มๆเข้าไปเลยเหรอคะ ตรงไปหากลางวงเลย
ๆ เดินตรงเข้าไปเลยครับ ดื้อๆเลยทำเอาอู่จีกับเป่าซานที่ซุ่มมองอยู่แบบ อ้าปากค้ามตาโตกันไปเลย
โหใจเด็ดมาก
จังหวะนั้นคือ พอหวังหวีก้าวเท้าเข้าไปในรัศมีใต้ต้นไม้ปุ๊บ หมาป่าทั้งฝูงนี่คำรามลั่นเลยนะ แล้วก็ลุกพรึบขึ้นมาพร้อมกันหมด
แล้วหวังหวี่ทำไงต่อคะ
เขาผิวปากเบาๆทีหนึ่งครับ เหมือนเป็นสัญญาณอะไรสักอย่าง และทันทีเลย หมาป่าทั้ง สิบสอง ตัวพุ่งเข้าใส่จากทุกทางเลย พร้อมกันหมดกะจะขย่ำให้เละ
ฟังดูน่ากลัวมากค่ะ
แต่หวังหวี่นี่นิ่งมากครับ เขากระโดดวืดขึ้นไปสูงเลยนะ ใช้เท้าแตะลำต้นไม้นิดหนึ่ง ส่งตัวเองให้ลอยข้ามหัวฝูงหมาป่าที่พุ่งสวนเข้ามาพอดีเป๊ะ
หลบได้หมดเลยเหรอคะในจังหวะนั้น
เกลี้ยงเลยครับ หลบการโจมตีชุดแรกได้หมดจด และตอนที่ตัวยังลอยอยู่กลางอากาศนั่นแหละ เขาพลิกตัวนิดเดียว หลุดจากวงล้อม แล้วไปโผล่ข้างหลังหมาป่าเงินองครักษ์ตัวหนึ่งทันที
เร็วมาก
หลังจากนั้นคือโชว์สเต็ปล้วนๆเลยครับ เริ่มจากเตะข้าง ส่งองครักษ์ตัวนั้นลอยขึ้นนิด ๆ ตามด้วย skill stun ทำให้มันมึนกลางอากาศ แล้วปิด job ด้วย combo ชุด หนึ่ง สอง สาม
คอมโบอะไรคะ
ก็คือการโจมตีต่อเนื่อง สาม ครั้งเข้าจุดตายเน้น ๆ เลย คอ ท้องแล้วก็คาง ไอหมาป่าองครักษ์ เอช พี สองพัน นั่นน่ะ โดนชุดนี้เข้าไป
ตายเลยเหรอคะ
ตายกลางอากาศเลยครับ กลายเป็นแสงขาวๆหายไปเลย ทั้งหมดนี่คือหวังหวี่ยังไม่ทันได้ลงพื้นดีด้วยซ้ำแล้วก็ไม่โดน damage เลยแม้แต่นิดเดียว
เหลือเชื่อมากค่ะ อูจีที่เห็นนี่คงแบบงงไปเลย
งงหนักเลยครับ ขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีก นึกว่าตาฝาด หรือว่าเกมมัน bug หรือเปล่า เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้เล่นเลเวลแค่นั้น จะล้ม Elite Monster เอช พี สองพัน ได้ใน combo ชุดเดียวแบบนี้
แต่เป่าซานรู้ทันทีเลย ใช่ไหมคะว่ามันไม่ใช่บั๊ก
เป่าซานนี่เขารู้เลยครับ เพราะเขาเล่นโหมดเดียวกัน เขารู้ว่านี่แหละคือฝีมือการควบคุมโหมดบังคับเองของจริง มันคือความเร็ว การอ่านเกม การจับจังหวะ แล้วก็ความแม่นยำในการเล็งจุดอ่อน
เขาก็ยอมรับเลยว่าหวังหวีนี่เหนือกว่าตัวเองไปไกล
ยอมรับแบบหมดใจเลยครับ โดยเฉพาะไอ้จังหวะหลบกลางวงล้อม สิบสอง ตัวเมื่อกี้ อัตราหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นมัน มันเหนือมนุษย์ไปแล้ว ในทางปฏิบัติแทบไม่มีใครทำได้
ซึ่งจริง ๆ การต่อสู้แบบนั้นมันก็ต้องใช้สมาธิสูงมากเลยใช่ไหมคะสำหรับหวังหวีเองก็คงไม่ง่าย
ใช่ครับ ต้องอ่านการเคลื่อนไหวศัตรูทั้ง สิบสอง ตัวพร้อมกัน แล้วค่าสถานะต้นเกมแบบนั้น การจะหลบการพุ่งชนของหมาป่าตรงๆ มันยากมาก เขาถึงต้องใช้ต้นไม้ช่วยไงครับ อาศัยภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์
แล้วทำไมเขาต้องเสี่ยงบุกเข้าไปกลางวงขนาดนั้นตั้งแต่แรกล่ะคะทำไมไม่ค่อยๆล่อ
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเพราะเงื่อนไข quest จากมู่จือเซียนนะครับ ที่บอกว่าต้องกำจัดหมาป่าทั้งหมดให้เร็วก่อนที่พวกมันจะเกิดใหม่ ถึงจะเรียกราชาหมาป่าเงินออกมาได้
อ๋อ มีเงื่อนไขเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนี่เอง
ใช่ครับ ต้องรีบจัดการให้หมด แล้วผลลัพธ์ก็คือหมาป่าทั้ง สิบสอง ตัวนั้นน่ะ โดนหวังหวีเก็บเรียบภายในเวลาไม่ถึง สาม นาที
สาม นาที สิบสอง ตัว
ครับ เฉลี่ยแล้วตัวละประมาณ สิบ วินาทีเองมั้ง เร็วมาก ประสิทธิภาพระดับนี้ปกติต้องเป็นพวกนักเวทเก่งๆ เลเวลสูงๆ ช่วงท้ายเกมเลยนะ ถึงจะทำได้
แล้ว drop ของอะไรบ้างคะ คุ้มไหม
ก็ได้เหรียญเงินมาจำนวนหนึ่งครับ แล้วก็ไอเทมระดับบรอนซ์มา สอง ชิ้น ชิ้นแรกเป็นแหวน ชื่อฟันหมาป่าเงิน ก็บวกพลังโจมตีนิดหน่อย แล้วก็มีโอกาสติดดูดเลือดนิด
อืม ก็โอเคนะคะสำหรับเริ่มต้น อีกชิ้นล่ะคะ
ๆ อีกชิ้นเป็นเกราะหมาป่าเงินครับ เพิ่มป้องกันกายภาพ เวทมนต์ แล้วก็มีโอกาสบล็อก damage ด้วย ถือว่าดีเลยล่ะสำหรับชุดเริ่มต้น
สุดท้ายแล้วทั้งอู่จีกับเป่าซานก็คงยอมรับเลยใช่ไหมคะ
ยอมแบบศิโรราบเลยครับ ฟันธงตรงกันเลยว่า หวังหวี่นี่ไม่ใช่แค่ผู้เล่นเก่งธรรมดาแล้ว แต่เป็นระดับเทพของจริงไปแล้วล่ะ
ถึงแม้จะเล่นอาชีพที่ไม่ได้เด่นเรื่องพลังทำลายล้างอย่างปรมาจารย์การต่อสู้
ใช่ครับ คือคลาสมันอาจจะไม่ได้เด่นด้าน damage pure ๆ แต่พอมีทักษะการควบคุมระดับพระกาฬแบบนี้เข้าไป มันก็มันก็ทลายข้อจำกัดของอาชีพไปได้เลย
แล้วพอการต่อสู้จบลง หมาป่าตัวสุดท้ายก็สลายไป
ทันใดนั้นเลยครับ ก็มีเสียงคำราม บอกว่าดังมากๆ ดังสะเทือนไปทั่วทุ่งอรุณรุ่งเลย
เสียงอะไรคะนั่น
นั่นน่ะสิครับ บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยทันที ทิ้งคำถามไว้เลยว่า เสียงนั้นคืออะไร แล้วตัวอะไรกันแน่ที่กำลังจะออกมา